ผมก็ขายตั้งแต่อันหมูปิ้งเนาะ มาที่นี่เนี่ย ผมกำลังสนใจเรื่องเนี่ย ไส้กรอก E-san แบบนี้นะนี่ แต่ว่าเพิ่นขายดีอีหลีเลยพี่น้องเอ้ย ผมเคยมาถามเพิ่นอยู่เทื่อหนึ่งหรือสองเทื่อนะเนี่ย แต่ว่าไส้กรอก E-san เนี่ย ส่วนมากเพิ่นสิมักกินยามมื้อแลง ของผมหมูปิ้งอะมักกินยามมื้อเช้า 3 โมงเช้าแล้วมันก็แล้วไง เออ เพิ่นก็บ่กินแล้ว แต่อันนี้อะมันขายได้ เห็นบ่พี่น้อง มันขายได้เด้ แต่ว่าก็ลงทุนหลายคือกันนะพี่น้อง ผมว่านะ เดี๋ยวให้ลูกค้าเพิ่นว่างๆ ก่อน เดี๋ยวผมสิลองสอบถามเพิ่นเบิ่งว่า แต่ผมเคยถามเพิ่นอยู่ทีหนึ่งว่า ข้าวเพิ่นเอามาจากไส เพิ่นไปซื้อข้าวถูกๆ มาอยู่คือกันล่ะ เนี่ยเห็นไหม ขายดีอยู่เด้ เนี่ยเบิ่งลูกค้าเพิ่นมารอคือกันนะ อันนี้มันต้องขายยามมื้อแลงแบบนี้ครับ เนี่ย หน้าเซเว่นแถวนั้นครับผมนี่ หน้าตรงนี้ขายได้ เบิ่งไง เข้าท่าอยู่เด้ผมว่าพี่น้อง เฮ็ดนำก็สิบ่ทันเนาะผมว่าเนาะ ยามเว็นเฮาก็นอนครับ บ่าย 3 บ่าย 4 อะ เฮาจั่งค่อยมาเตรียมตัวขายแล้ว เอ้ย ขายจนกว่าเซเว่นมันสิปิดพุ้นล่ะ มันบ่ปิด เฮาก็บ่ยอมขาย บ่ยอมเซาขายนะพี่น้องเนาะ <laughs> จักมันสิปิดยามใดล่ะไปสิเนาะพี่น้องนะ เห็นบ่ เข้าท่าอยู่เด้ เงินเป็นกอบเป็นกำครับพี่น้อง ขายดี
อ๋อ จ้า
ฮอดจักทุ่มจักยามนี่ ฮะ 2 ทุ่มก็กลับบ้านแล้ว
จ้า
เออ คือดีคักดีแน่แท้ 2 ทุ่มก็กลับบ้านแล้วครับพี่น้อง ว่าซั่นว่า เอ้ย คือเบิดเลยแม่นบ่
แต่ลางเทื่อก็เบิด ลางเทื่อก็เหลือหน่อยจังซี้จ้ะ
เนี่ยครับ ความรวยบ่ปรานีไผเด้พี่น้องเด้อ เอา 2 ทุ่มก็กลับแล้วว่าซั่นว่า ลูกค้าเพิ่นหลายอีหลีครับ ลูกค้าเพิ่นหลายอีหลี เดี๋ยวเบิ่งวิธีการเพิ่นเด้อพี่น้อง มาขายประมาณจักบ่าย 4 โมง 5 โมงแม่นบ่
ลางมื้อที่ 5 โมง
เออ
ส่วนมากสิเป็น 5 โมงกว่า
เออ แต่มื้อใดมาช้าแหน่กัน 6 โมงแลง แม่นบ่ ที่ผมเคยมาถามอยู่เทื่อหนึ่ง แต่เพิ่นขายดีเด้ครับพี่น้อง เพิ่นขายดีดี เพิ่นมีแหล่งซื้อวัตถุดิบอะ ไปซื้อเขาอยู่ในชุมแพนะ เพิ่นขายดีอีหลีครับ นี่ มาขาย 5 โมงแลง เลิก 2 ทุ่ม เบิดแล้ว บ่เบิดก็เหลือหน่อย เออ ที่เหลือก็คือเอาไปให้หมากินกับบ่อิ่มอะ เพราะมันเหลือหน่อยอีหลี ลูกค้าเพิ่นหลายครับแถวนี้ ลูกค้าเพิ่นหลาย
ลางมื้อก็น้อย ลางมื้อก็หลาย แน่หลายแน่